สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ DJI Osmo Mobile หก เป็นไม้ gimbal หรือว่าไม้กันสั่นสำหรับโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ง่ายขึ้น มีความสะดวกมากขึ้นกว่าเดิม ด้วยตัว gimbal ที่ขนาดกระทัดรัดครับ พกพาได้ง่าย แถมมีระบบ Quick Launch ที่เปิดปิดตัว gimbal ให้โดยอัตโนมัติ เพียงแค่เรากาง gimbal ขึ้นมาหรือว่าพับเก็บลงระบบการยึดกับโทรศัพท์มือถือตัวนี้ก็เป็นระบบแม่เหล็กแล้ว เวลาจะใช้งานก็แค่เอาตัวโทรศัพท์มือถือมาแปะเข้าไปกับตัว gimbal ก็พร้อมใช้งาน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเวลาที่ใช้งานจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบ Auto Launch ที่กางออกมาแล้วตัว gimbal เปิดให้อัตโนมัติ หรือว่าเป็นระบบแม่เหล็กเนี่ยเวลาใช้งานจริงสะดวกมากๆ มาดูที่ตัว gimbal กันก่อนครับ ตัว gimbal เองเนี่ยจะเป็นสีใหม่นะฮะตัวนี้เองจะเป็นสีออกเทาดำก็ดูพรีเมียมมากขึ้น ขนาดของตัว gimbal ครับถ้าเทียบกับตัว โอ เอ็ม ห้า เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัว Osmo Mobile หก เนี่ยจะสูงกว่า โอ เอ็ม ห้า นิดหนึ่ง แล้วก็หลักๆที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเขาจะมีปุ่มสำหรับการปรับ Manual Zoom หรือว่าปรับ Manual Focus มาให้ มีหน้าจอแสดงโหมดการทำงานมาให้ว่าตอนนี้เนี่ยตัว gimbal ทำงานอยู่ในโหมดอะไร แล้วก็เวลาจะใช้งานก็ทำได้ง่ายมากๆครับ แค่เราปลดล็อกตัว gimbal มาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นมา ตัว gimbal ก็จะเปิดตัวเองให้โดยอัตโนมัติครับ แล้วก็หมุนมาอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมทำงานรอให้เราเอาโทรศัพท์มาแปะ เวลาที่จะปิดตัวเขาเองเนี่ยก็แค่พับลงมานะครับ แล้วก็บิดล็อกเข้าไป แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนาดของตัว gimbal ตอนพับเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มาก คือเราสามารถที่จะพกเจ้าตัว gimbal ตัวนี้ใส่กระเป๋าได้สบายๆ หรือว่ากระเป๋ากางเกงใครใหญ่หน่อยก็ยังใส่กระเป๋ากางเกงได้นะ น้ำหนักของตัว gimbal ครับอยู่ที่ สามร้อยเก้า กรัม หรือว่าประมาณ สาม ขีด เรียกว่าเอาพกติดตัวไปได้ทุกที่สำหรับตัว clamp จับมือถือเนี่ยทาง DJI บอกว่าเขาสามารถรองรับโทรศัพท์มือถือได้กว้างสุดถึง แปดสิบสี่ มิลลิเมตร แล้วก็ความหนาของโทรศัพท์เนี่ยหนาสุดอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยถ้าเทียบกับตัว iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ ซึ่งตัวโทรศัพท์เองเนี่ยเขามีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตร ส่วนความหนาของโทรศัพท์อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดห้า มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นตัว iPhone สิบสี่ Pro Max ก็ยังใส่ตัว clamp ของเขาได้สบายๆ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า DJI มีความใส่ใจในการออกแบบก็คือว่าตัว clamp ในการจับมือถือของเขาเนี่ยจะโค้งเป็นมุมทำให้เวลาที่เราหนีบโทรศัพท์มือถือ ตัว clamp เองเนี่ยจะไม่ไปกดปุ่มข้างๆโทรศัพท์มือถือก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะ balance โทรศัพท์มือถือไม่ได้ เพราะว่ามันติดปุ่ม แล้วก็ในเรื่องของการรับน้ำหนักครับ เจ้าตัว DJI Osmo Mobile หก ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ารับน้ำหนักมือถือได้ถึง สองร้อยเก้าสิบ กรัม ซึ่งถ้าเทียบกับตัว iPhone สิบสี่ Pro Max ครับเขามีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้ อยสี่สิบ กรัม ก็เรียกว่ายังอยู่ใน range ที่ทำงานได้สบายๆครับ สำหรับการใช้งานตัว gimbal ครับ เราสามารถใช้งานได้ทั้งแบบผ่านตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็ไม่ผ่านตัวแอปพลิเคชัน คือถ้าใช้งานแบบไม่ได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันเนี่ย เราแค่เปิด gimbal แล้วก็กาง gimbal ขึ้นมา เอาตัวโทรศัพท์มือถือของเรามาแปะเข้าไปแบบนี้ แล้วก็พร้อมใช้งานแล้ว เราสามารถใช้งานร่วมกับตัวแอปพลิเคชันที่เราต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการทำไลฟ์บน Facebook การทำ YouTube การทำ TikTok นะฮะ ก็เปิดแอปพลิเคชันตัวนั้นแล้วก็ Record ได้เลย หรือถ้าจะเป็นการใช้งานกับแอปพลิเคชันของ DJI เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DJI Mimo นะฮะ ตัวนี้มีให้ดาวน์โหลดทั้ง Android แล้วก็ iOS สำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัวไม้ gimbal เนี่ย เราจะใช้เป็นบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แล้วด้วย ซึ่งเวลาที่เราใช้งานคู่กับตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโหมดการถ่ายภาพให้มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ Hyperlapse การถ่าย Timelapse การถ่าย Dynazoom หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Dolly Zoom รวมถึงโหมดการถ่ายแบบ Slow Motion แล้วก็โหมดการถ่ายวิดีโอ โหมดการถ่ายภาพนิ่ง รวมถึงการถ่ายพาโนรามา แล้วก็เขายังมีโหมดที่เรียกว่า Story นะครับ กับโหมดที่เรียกว่า Shoot Guide อันนี้เองเนี่ยจะเป็นโหมดที่มีตัวอย่างการถ่ายภาพวิดีโอมาให้เราดู แล้วก็ให้เราถ่ายตาม เราก็สามารถจะถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะมาก ซึ่งเวลาที่เราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชันก็ตัดต่อวิดีโอให้เราเสร็จเรียบร้อยเลย ในเรื่องของความนิ่งครับ ตัว gimbal ตัวนี้เองเนี่ยเขาเป็น gimbal แบบ สาม แกนอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ เราได้วิดีโอนิ่งๆ แบบมืออาชีพ แล้วก็ช่วยทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดู professional ขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ใส่เข้ามาให้ในตัว DJI Osmo Mobile หก ก็คือระบบติดตามวัตถุที่เป็น Active Track เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้ว การติดตามวัตถุหรือว่าจะเป็นการติดตามใบหน้าคนเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆ คือจริงๆอ่ะเขาทำได้ดีตั้งแต่ตัวก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าตัวนี้ก็เรียกว่าติดตามได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการโดนวัตถุบัง หรือว่าจะขยับไปทางไหนเองเนี่ยนะครับ gimbal นี่หมุนตามแล้วก็จับให้แบบจิกกัดไม่ปล่อยเลยจริงๆ อันนี้ช่วยได้เยอะมากสำหรับใครที่เอาไปทำวิดีโอที่มีการเคลื่อนไหวไปมาอย่างเช่น การเดิน vlog หรือว่าจะเป็นการเต้น หรือว่าจะเป็นการสอนการทำอาหารที่เราจะต้องขยับไปขยับมารวมถึงการขายสินค้าเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าเราจะหลุดเฟรม เพราะว่าตัว gimbal ก็จะหมุนตามให้อยู่ตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าตัว gimbal ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะยืดตัวไม้ออกมาได้ ซึ่งความยาวที่ยืดออกมาได้เนี่ยนะครับ สูงสุดก็จะยาวขึ้นมาอีก ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร ช่วยให้เราถ่ายได้ยืดหยุ่นมากขึ้น คือเราไม่ต้องยืดแขนออกไปสุดแขนเพื่อที่จะถ่าย แต่ว่าแค่ยืดตัวไม้ออกไป เราก็ถือได้แบบนี้ แล้วก็การถือแบบนี้ก็เป็นการถือที่ค่อนข้างมั่นคง เพราะว่าแขนอยู่กับตัวนะครับ ก็ช่วยลดการสั่นไหวลงไปได้อีก สำหรับเรื่องของแบตเตอรี่ครับ เวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะ สามารถใช้งานไม้ gimbal ได้นานถึง หก ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที เรียกว่าใช้งานได้แบบยาวๆ โดยที่เราไม่ต้องห่วงว่าแบตเตอรี่จะหมด เท่าที่พี่ใหญ่ได้ทดลองใช้เจ้าตัว gimbal Osmo Mobile หก ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะมาพักใหญ่ๆ ต้องบอกว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยถือว่าเป็นไม้ gimbal ที่คล่องตัวมากๆ คือเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเนี่ยตัว โอ เอ็ม ห้า ก็ถือว่าเป็นไม้ gimbal ที่ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าตัว โอ เอ็ม หก เองเนี่ยก็ใส่ฟังก์ชันใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมารวมถึงว่ามีการออกแบบให้ทำงานได้ง่ายขึ้น ที่ชอบที่สุดเลยก็คือเรื่องของ Auto Launch นะฮะ หรือว่าการปิดเปิดตัว gimbal อัตโนมัติ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครที่เคยใช้พวกไม้ gimbal มือถือเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันเป็น pain point สำหรับคนใช้ไม้ gimbal เพราะว่ากว่าเราจะใช้งานได้เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลา แต่ว่าพอมาเป็นตัว Osmo Mobile หก เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเปิดไม้ gimbal แล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันที อันนี้สะดวกมากๆ แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย ตัว gimbal เองเนี่ยก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบาครับ มีรูปทรงที่กระทัดรัดรวมถึงว่าแอปพลิเคชันในการช่วยถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ใส่มาให้ค่อนข้างที่จะครบทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอแบบสวยๆ เหมือนกับ professional ได้แบบง่ายๆ กับค่าตัวของไม้ gimbal ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไม้ gimbal ดีๆ ที่จะช่วยมาทำให้งานคอนเทนต์ของเราดูมีความเป็น professional มากขึ้น ถ่ายได้ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นเนี่ยพี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว DJI Osmo Mobile หก ตัวนี้เป็นไม้ gimbal ตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆ จะเอาไปทำ TikTok จะเอาไปทำ YouTube จะเอาไปทำไลฟ์จะเอาไปถ่ายวิดีโอแนวตั้งแนวนอนเนี่ยทำงานได้หมด ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ